สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ แม่เพรียว ชาแนล วันนี้แม่เพรียว ชาแนลจะพามาชมสวนสาธารณะของอำเภอกุสุมาลย์ค่ะ เป็นสวนของฮักนะห้วยสะเพอนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ พอดีวันนี้เห็นแม่เพียวมาเติมน้ำมันอยู่ปั๊ม ปตท. กุสุมาลย์ค่ะ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นห้วยสะเพอนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของกุสุมาลย์ อันดับหนึ่งของกุสุมาลย์นะคะ ท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นสวนสาธารณะนะคะ เป็นที่วิ่งเล่น เป็นที่ออกกำลังกายของชุมชนของอำเภอกุสุมาลย์ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ สะอาดสะอ้านค่ะท่านผู้ชม แม่เพียวพามาชมนะคะวันนี้นะ สวยงามค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะท่านผู้ชม เป็นสวนสาธารณะฮักนะห้วยสะเพอค่ะ เดี๋ยวแม่เพียวจะพาซูมดูป้ายนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะป้าย เห็นป้ายไหมคะท่านผู้ชม เห็นป้ายไหม เห็นป้ายอยู่บ่คะ นะคะ มีแม่นงแม่น้ำอีก จัดงานลอยกระทงก็จัดตรงนี้นะคะท่านผู้ชม สงกรานต์ตะกี้กะ ทางเทศบาลเพิ่นก็มาจัดตรงห้วยสะเพอนี่แหละค่ะ ตรงที่ออกกำลังกายของชุมชนของอำเภอกุสุมาลย์นี่แหละค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ มาชมกับแม่เพียวแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ร่มรื่นค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม ติดถนนใหญ่เลยนะคะ มีพื้นที่วิ่งออกกำลังกายรอบทุ่งนะคะ ข้างๆก็เป็นทุ่งนาค่ะ สวยเลยท่านผู้ชม สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะ อยู่ตรงที่แม่เพียวยืนนี่ก็เป็นสะพานนะคะนี่ เป็นสะพาน อีกถนนอีกฟากนึงค่ะนี่นะคะ สวยงามค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่เพียวจะพาเดินลงนะคะ เดินลงชมนะคะนี่ท่านผู้ชม นี่เป็นสะพานค่ะ สะพานขึ้นนะคะท่านผู้ชม สวยค่ะ สวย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  บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มาชมด้วยกันกับแม่เพรียว ชาแนลนะคะ มีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะท่านผู้ชม ตอนเย็นๆในทางอำเภอกุสุมาลย์เขาจะมาเดินเล่นและออกกำลังกายตรงนี้นะคะท่านผู้ชม เป็นแหล่งออกกำลังกายของอำเภอกุสุมาลย์ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ถ้าใครมาจากเส้นนครพนมจะเห็นเลยนะคะ ถ้ามาจากนครพนมจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ถ้ามุ่งหน้าเข้าสกลนะคะ ถ้ามาจากสกลจะไปนครพนมก็อยู่ทางซ้ายมือนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ สะพานที่ฮักนะห้วยสะเพอค่ะเนี่ย สวยงามค่ะ สวนสาธารณะของอำเภอกุสุมาลย์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ